จะทำอย่างไรที่จะทำให้ใจนี้ไม่ต้องมาทุกข์กับความแก่ความเจ็บความตาย เวลาที่ไม่ได้เข้าไปในสมาธิ เมื่อไม่มีใครรู้พระองค์ก็เลยต้องไป ค้นหาด้วยตนเอง นี่แหละคือความสามารถพิเศษของ เจ้าชายสิทธัตถะ ที่จะเป็นพระพุทธเจ้า คือค้นหาวิธีที่จะทำให้ใจไม่ต้องทุกข์กับความแก่ความเจ็บความตาย โดยที่ไม่ต้องเข้าไปในสมาธิ หลังจากพิสูจน์ทดลอง อยู่ระยะหนึ่งก็ทรงค้นพบ สาเหตุที่ทำให้ใจทุกข์กับความแก่ความเจ็บความตาย ก็นั่นก็คือความอยากของใจ ที่อยากจะใช้ร่างกาย เป็นเครื่องมือหาความสุข เพราะใจมีความอยากหาความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรส มีความสุขอยากมีอยากเป็น อยากร่ำอยากรวยอยากสวยอยากงาม อยากมีแต่ความสุขอยากไม่มีความทุกข์ ก็เลย ได้ข้อสรุปว่า เวลาที่เข้าไปในสมาธิความอยากเหล่านี้มันไม่ได้ทำงาน ความทุกข์เลยไม่เกิดขึ้น แต่พอเวลาออกจากสมาธิมา พอเห็นร่างกายเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็เกิดความอยากขึ้นมาทันที อยากได้รูปเสียงกลิ่นรสก็ต้องมีร่างกายมีตาหูจมูกลิ้นกาย อยากมีอยากเป็นก็ต้องมีร่างกาย เมื่อมีร่างกาย เมื่อต้องใช้ร่างกายก็เกิดความอยากไม่ให้มันแก่ไม่ให้มันเจ็บไม่ให้มันตาย พอเกิดความอยากเหล่านี้ใจก็เลยเกิดความทุกข์ใจขึ้นมา ถ้าไม่อยากจะทุกข์ก็ต้องหยุดความอยากเหล่านี้ อย่าไปอยากหาความสุขจาก ตาหูจากรูปเสียงกลิ่นรสผ่านตาหูจมูกลิ้นกาย อย่าไปอยากมีอยากเป็น อย่าไปอยากให้ร่างกายไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เพราะอยากยังไงก็ห้ามมันไม่ได้ ธรรมชาติของร่างกายของทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เมื่อพระองค์ได้ทรงค้นพบด้วยปัญญาว่าความทุกข์เกิดจากความอยาก ก็เลยหยุดความอยากเหล่านี้ หยุดความอยากที่จะหาความสุขผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกาย หยุดความอยากมีอยากเป็นหยุดความอยากไม่มีอยากไม่เป็น อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปอะไรจะดับก็ปล่อยให้มันดับไป ร่างกายจะแก่ก็ต้องปล่อยให้มันแก่ ร่างกายจะเจ็บก็ต้องปล่อยให้มันเจ็บ ร่างกายจะตายก็ปล่อยให้มันตาย พอไปได้แล้ว ใจก็ไม่ทุกข์ ความเจ็บของร่างกายแม้จะมีก็ไม่มาทำให้เกิดความเจ็บทางใจ สำหรับใจที่ปล่อย ร่างกายได้ ความตายก็ไม่มาทำให้ใจเกิดความเจ็บขึ้นมา นี่คือการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า รู้วิธีที่จะหยุดความทุกข์ที่เกิดจากความแก่ความเจ็บความตาย แล้วก็รู้วิธีที่จะทำให้ไม่ต้องกลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีกต่อไป เพราะเมื่อไม่มีความอยากที่จะใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือหาความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรส จากลาภยศสรรเสริญ แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ร่างกายอีกต่อไป พอร่างกายนี้ตายไปก็จะไม่ไปหาร่างกายอันใหม่อีกต่อไป เมื่อไม่มีความอยาก เมื่อไม่มี ความอยากที่จะไปเกิด การที่จะไปรับผลบุญผลบาปก็ไม่มีอีกต่อไป ใจที่ไม่มีความอยากนี้ก็จะเป็นใจที่นิ่ง ที่เฉย ที่แม้แต่บุญหรือบาปก็ไม่มีกำลังที่จะมาฉุดลากให้ไปรับผลบุญผลบาปได้อีกต่อไป นี่คือ เรื่องของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ที่ทำให้ดวงวิญญาณหรือดวงจิตดวงใจของพระพุทธเจ้านี้ ยุติการเวียนว่ายตายเกิดได้